สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะเกฟ Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอของน้องๆเนี่ยนะคะ วันนี้พี่ฟอจะมาแต่งหน้านะคะ ไปเค้าดาวในปี สองพันสิบหก จริงๆเนี่ยเป็น สองพันสิบห้า ใช่ปะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็เค้าดาวเปลี่ยนไปมันก็เป็นปี สองพันสิบหก เนอะดังนั้นเนี่ยการแต่งหน้าเนี่ยมันก็จะต้องเป็นอะไรที่แบบเออในแนวกลางคืนนะคะ ก็จะต้องมีวิ้งวับแบบเบาๆพอ เนื่องจากว่าตอนนี้หน้าพี่ฟอเนี่ยจะวิ้งวับไม่ได้มากนะคะ เนื่องจากว่าใบหน้าของพี่ฟอเนี่ยยังมีอาการแพ้อยู่นะคะ เดี๋ยวพี่ฟอจะเริ่มต้นนะคะเนี่ยพี่ฟอได้มีการทามอยเจอไรเซอร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ทาครีมกันแดดนะคะ เพราะว่าพี่ฟอจะใช้ตัวนี้ค่ะ Beautelush ตัวนี้นะเป็น ดี ดี ครีมที่เป็นออร์แกนิกนะคะ วันนี้เนี่ยพี่ฟอจะใช้ สอง สี สีแรกเป็นสีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นสี base ก็เป็นเหมือนรองพื้นธรรมดานะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้สีเขียว เดี๋ยวพี่ฟอจะอธิบายว่า เฮ้ยทำไมพี่ต้องใช้สีเขียววุ่นวายดูแบบเยอะแยะมากมาย ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสารกันแดดนะคะ ที่มีค่า เอส พี เอฟ สูงถึง ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ พี่ฟอจึงไม่จำเป็นต้องทาครีมกันแดด และที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เป็นตัวใหม่เป็นออร์แกนิก ก็คือถ้าใครที่ผิวเนี่ยแพ้ง่าย เช่นผิวแบบบอบบาง อย่างเช่นพี่ฟอเนี่ยแบบมีแนวโน้มที่จะเป็นสิวง่ายก็ใช้ตัวนี้แล้วก็จะไม่แพ้นะคะ แล้วก็จะไม่อุดตัน และที่สำคัญที่สุดนะคะ ส่วนผสมเนี่ยทำมาจากออร์แกนิกค่ะ พี่ฟอนะคะจะเริ่มใช้สีขาว นี่เห็นอะไรใหม่ไหมนี่นะคะ พี่ฟอเพิ่งเปิดเลย ได้มาจากเกาหลี ตัวนี้เป็นแปรงลงรองพื้นนะคะของมิชา พี่ฟอจะใช้สีเขียวใช้แค่นิดเดียวพอนะคะ ในการทาตรงนี้ ตรงคางเออ เพราะว่า จะให้เป็นการปรับนะคะ สภาพสีผิวหน้า เพราะว่า ดูดิ ฮาริยะทำเยอะมาก คือพี่ฟอใช้สีเขียวเนี่ยเพื่อเป็นการปรับสภาพสีผิวหน้า เพราะว่าตอนนี้มันมีร่องรอยอารยธรรมนะคะ จากการกดสิว แล้วก็พี่ฟอแบบเออหน้าอุดตัน แล้วก็แบบมีอาการแพ้อยู่นะคะ และพี่ฟอก็จะใช้สีนี้เป็นสี base สีส่วนหนึ่งเป็นสีหลักแหละ เลงไปที่หน้าเลยค่ะ จับไปเลย อ่าลืมบอกไปลืมนะคะ พี่ฟอลืมบอกไป อีตัวนั้นแหละพี่ฟอตั้งใจจะเอาซื้อมาเป็นของฝากด้วย แต่พี่ฟอไม่มีเวลาที่จะถ่ายรูปแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะ giveaway พี่ฟอก็เลยเลื่อนนะคะ ไปทำการจัดตอนกลางเดือนมกราแทน เพราะว่ามันตรงกับวันเกิดพี่ฟอนะคะ แล้วพี่ฟอก็จะมีกองทัพเสริมนิดนึงนะคะ เพื่อไปเสริม เพราะตอนแรกตั้งใจว่าจะให้เอาไปใช้นะคะ สวยในช่วงก่อนปีใหม่ แต่ดูอาการแล้วพี่ฟอแบบ มันจะปีใหม่เดี๋ยวพี่ฟอจะมีไป outing กับบริษัทไงแล้วมันก็เลยแบบเดี๋ยวกลัวไม่ทันน่ะ พี่ฟอก็เลยเอารวบยอดเลยละกัน แล้วน้องๆก็เข้าใจด้วย เห็นไหมพอเราเอาสี base อะปิดกับสีเขียวแล้วเห็นป่ะ มันอำพราง ไม่เห็นสิวเลย และพี่ฟอก็ไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ คลิปนี้ เพราะว่า มันเอาอยู่แล้วอะ ต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนของการ powder ตัวนี้นะคะของ Beautelush เหมือนกัน เป็นแป้งตัวใหม่ที่เขาออกมานะคะ เป็น Smooth Matte Powder เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวก คือมีสารกันแดดแล้ว คือเราใช้เจ้าตัวรองพื้นตัวนี้แล้วก็เราก็ไม่ต้องทากันแดดนะคะ สีที่พี่ฟอใช้นะคะ พี่ฟอใช้สี number ศูนย์สอง เป็นสี Honey สีเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่ มีแอบใช้ไปแล้วด้วยนะคะ เห็นไหม อ่าพี่ฟอขอบอกเทคนิคนิดนึงนะคะ เออก่อนที่เราจะทาแป้งเนี่ยลงไปที่หน้าเนี่ย คือเราควรจะปล่อยให้รองพื้นเซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าทาไปปุ๊บแล้วลงแป้งปั๊บเลยเนี่ย พี่ฟอเกรงว่าเดี๋ยวหน้ามันจะเป็นคราบอะค่ะ คือทิ้งไว้แป๊บเดียวเนาะ แล้วพี่ฟอก็แตะลงไปที่หน้าเบาๆพอ แป้งเจ้าหญิงเนียนเด้งหน้าผ่องบางเบาแต่ปกปิดดี ไม่ผสมน้ำหอมและแอลกอฮอล์ เหมาะกับผิวบอบบางแพ้ง่ายและเป็นสิวง่าย เริ่มต้นจาก step แรกนะคะ พี่ฟอจะจัดการกับคิ้วปิงๆของพี่ฟอให้มันได้รูปนะคะ ด้วยนี่เลยนะคะ ของอาชิตานะคะ สีนี้มันจะเป็นสีที่เข้มอ่ะ มันจะมีสองสีสีน้ำตาลอ่อนออกน้ำตาลแบบแดงๆหน่อย อันนี้มันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ บีบออกมาติ๊กเดียวพอนะ เริ่มต้นด้วยการแต่งตาพี่ฟอเลือกใช้ palette ของ Tarte นะคะ โดยพี่ฟอนะคะเลือกใช้สีน้ำตาลเนื้อ matte นะคะ ทาไปที่บริเวณเปลือกตาให้ทั่วนะคะ ค่อยๆค่อยๆเริ่มแต่น้อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆ blend ไปเรื่อยๆ และในขณะเดียวกันนะคะ เราก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ ทาไปที่ขอบตาให้ทั่ว และเราก็ใช้สีม่วงเนื้อ matte นะคะ สร้างเบ้าตา ค่อยๆ blend ไป ค่อยๆ blend ไปนะคะ มันก็จะเป็นประกายม่วงอ่อนๆนิดๆ และจะทำให้ตาของเรานะคะ มีเบ้าที่ชัดขึ้น ในขณะเดียวกันแล้วเราก็ blend และพี่ฟอนะคะ ก็จะใช้สีม่วงเข้มนะคะ สร้างเบ้าตาทับลงไปอีกทีค่ะ ควรเริ่มแต่น้อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆ blend สาเหตุที่ให้เริ่มตั้งแต่น้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราละเลงไปทีเดียวเนี่ยอาจจะทำให้ตาเละได้ค่ะ และก็ทาไปตรงที่หางตาล่างนะคะ แค่ตรงไปขอบตาล่างนิดเดียวพอค่ะ และก็ใช้สีขาวที่สุดใน palette เดียวกันเนี่ย ทาไปที่ใต้คิ้วนะคะ แล้วก็ blend ให้เข้ากัน พี่ฟอนะคะ ก็จะใช้สีออกชมพูนิดๆนะคะ มีประกาย shimmer แปะไปตรงที่หัวตานะคะ ทั้งสองด้าน และก็ทาไปตรงที่บนเปลือกตานิดนึงนะคะ ให้มันเป็นประกายวิบๆ สร้างดวงตาให้คมชัดนะคะ พี่ฟอเลือกใช้ดินสอของ Nars Night Series eyeliner สีดำนะคะ ในการเขียนอายไลเนอร์ที่ขอบตาบนและขอบตาล่างค่ะ กรีดอายไลเนอร์ให้ดวงตาบนนะคะ ดูคมเข้มพี่ฟอเลือกใช้ Mistine Super Black eyeliner สีดำนะคะ ปัดมาสคาร่านะคะ พี่ฟอใช้ของ Nars Audacious เฮ้ย เมื่อกี้แบตหมดไปขโมยถ่านแบตจากรีโมทมามามาใช้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องรีบพูดแล้วเดี๋ยว ถ่านไมโครโฟนหมดครับ ติดขนตาปลอมนะคะ The Book of Lashes เบอร์ สิบหก ของ Merinda ค่ะ ต่อมานะคะเราจะทำการ contour กันพี่ฟอร์ใช้ของ Hourglass นะคะ วันนี้พี่ฟอร์จะขอ contour หนักหน่อยนะ เพราะว่าเขาดาวแน่แน่นอนค่ะ จะต้องถ่ายรูปเยอะมากกับเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนมุมไหนนะคะ มันจริงๆมันก็คล้ายๆกับการแต่งหน้าเช็ดเรตติ้งอะแบบว่า เราจะต้องถ่ายรูปแทบจะทุกมุมอะแล้วจะต้องอาจจะมีสังสรรค์ด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเป็นงานเทศกาลแห่งความสุข คือการแต่งหน้าในสไตล์ของพี่ฟอร์เนี่ย พี่ฟอร์บอกเลยนะคะว่าพี่ฟอร์เนี่ยไม่ได้เป็น professional นะคะ แต่การที่มาแต่งหน้าให้น้องๆดูเนี่ย พี่ฟอร์เชื่อว่ามีน้องๆหลายๆคนเนี่ยยังแต่งหน้าไม่เป็น พี่ฟอร์ก็จะใช้วิธีที่แบบ เฮ้ย มันเข้าถึงง่ายแบบ เอ้ย ใช้แค่นี้มันก็เรียกว่าพอพอถูไถได้นะคะ แล้วแบบว่า เออ แบบ เฮ้ย พอแต่งออกมาแล้ว เออเออก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรอย่างเงี้ย มันก็โอเคอะและพี่ฟอร์นะคะ ก็ใช้สีเดิมเลยในการทำ highlight shading จมูก ใช้สีขาวตรงนี้นะไฮไลท์ในการทำ เราจะกลับมาใช้นะคะ palette อันแรกที่เราใช้กัน นั่นก็คือ Tarte พี่ฟอร์มีความรู้สึกว่ามันร่วนมากเลยค่ะ เราก็ปัดไปตรงหน้าแก้ม ต่อมาเราจะทำการปัดคิ้วกันนะคะ สีน้ำตาลเข้มของ Mille ต่อมาจะเป็นขั้นตอนของการทาปากนะคะ พี่ฟอร์จะใช้สีส้มอ่อนๆแล้วกัน เนื่องจากว่าสีส้มนะคะ เป็นสีมงคลในชีวิตพี่ฟอร์พี่ฟอร์ก็ชอบ แล้วก็เลยขอเลือกที่จะหยิบสีส้มเนี้ยมาทานะคะ เมื่อกี้พี่ฟอร์ลืมไฮไลท์นะคะ ใน palette เดียวกันเลยที่เป็นสีขาวที่สุดนะคะของ Hourglass พี่ฟอร์จะขอไฮไลท์ตรงนี้นิดนึง เพราะว่านะคะเราจะไปเขาดงเขาดาวน่าจะต้องแบบว่ามีแบบฉ่ำโบนิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่าพื้นสภาพผิวหน้าเนี่ยจะเย็นอยู่ในตอนนี้นะคะ แต่แบบว่าการแต่งหน้ามันก็สามารถโบกได้ แต่ที่สำคัญที่สุดนะ ไปเขาดาวแล้วนะคะ กลับบ้านต้องล้างหน้านะ ไม่งั้นนะตอนเช้าสิวจะเขอะค่ะ ถ้าไม่ล้างหน้านะสำหรับคนอื่นพี่ฟอร์ไม่รู้นะ แต่ของพี่ฟอร์คุณค่ะ ไม่ได้เลยซีเรียสเรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยสำหรับการล้างหน้านะ พี่ฟอร์เป็นคนแบบต้องล้างหน้าให้สะอาดอะค่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวมาค่ะแฮ่เป็นยังไงบ้างสำหรับ finish look นะคะ คือสาวๆจะทำคือน้องๆเนี่ยจะทำผมทรงไหนก็ได้นะคะ แต่พี่ฟอร์เนี่ยเนื่องจากว่าตอนแรกพี่ฟอร์ตั้งใจว่าจะทำผมแบบอลังเลยแต่แบบว่าเวลามันไม่พอเดี๋ยวแบบพี่ฟอร์แบบต้องไปต่างจังหวัดหลายอย่างเลยนะคะ พี่ฟอร์ก็ขอเลือกที่จะปล่อยผมแบบธรรมดานะคะ หรือใครที่จะมัดผมนะคะใส่เยลนะคะ เป็น wet look หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะท้ายสุดนี้นะคะก็ใน พี่ฟอทำคลิปในวันนี้เนื่องจากว่าเป็นการเค้าดาวปีใหม่นะคะ จะเริ่มต้นในปี สองพันสิบหก นะคะ พี่ฟอขออวยพรให้น้องๆทุกคนนะคะ ที่มาติดตามพี่ฟอหรือที่ทำให้เราได้มารู้จักกันนะคะสำหรับบางคนเนี่ยที่เราได้มารู้จักกันเช่นในทาง Facebook เนี่ย บางคนเนี่ยพี่ฟอเคยเจอหน้าแล้วแล้วเราก็ได้มีการพูดคุยกันได้รู้ได้ทำความรู้จักกันแต่กับบางคนเนี่ยพี่ฟอก็รู้จักแค่ใน Facebook นะคะ บางทีก็ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันแต่พี่ฟอจะบอกว่าขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่มาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ฟอเสมอมานะคะ ในปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาอะไรที่ไม่ดีนะคะ ขอให้พวกเราลืมกันไปนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ในปี สองพันสิบหก ที่มีแต่เรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็สดใสใช้ไรกว่าเดิม เพราะในปี สองพันสิบห้า เนี่ยพี่ฟอก็บอกตรงๆเลยว่า มีทั้งเรื่องที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็มีทั้งเรื่องที่ดี เรื่องที่ไม่ดีก็คือปัญหาสุขภาพนะคะที่ ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาใช้เงินนะคะ เยอะแยะมากมายในการที่จะมารักษาตัวเองนะคะ แล้วก็เรื่องที่ดีก็ทำให้มีคนติดตามเยอะขึ้นนะคะทำให้มี เพื่อนมากขึ้น ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ มีความสุขสิ่งใดสมความปรารถนาในทางที่ดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในปี สองพันสิบหก ค่ะสำหรับวันนี้พี่ฟอไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ